สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 4 นะครับเดือนสิงหาคม 2567 นะครับผมก็จะเป็นแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผมท่านใดนะครับเนาะที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านเข้ามานะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนใหม่ท่านใดที่ยังไม่แน่ใจแนวทางนะครับ ก็รับชมนะครับเป็นแนวทางไปก่อนนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยเอาไปเสี่ยงโชคนะครับผมหรือว่านะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรี ก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าไปที่หน้ารูปโปรไฟล์ YouTube ผมเนาะแล้วก็กดเข้าไปตรงรูปนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็หาดูคำว่าช่องชุมชนนะครับ พอดีว่าผมโพสต์ QR code ไว้ตรงนั้นนะครับ QR code แล้วก็สามารถเพิ่มไลน์ทักทายเข้ามาหากันได้นะครับพี่ๆสำหรับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเนาะหลายพื้นที่เลยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้นะครับวันที่3นะครับ ค่ำคืนของวันที่3ของเราก็ถือว่า แนวทางเนี้ยปังๆนะครับเนาะอาจจะไม่มาในตัวเจาะแต่ก็สายรูดได้เฮกันนะครับผม ลาวกาชาดให้ 8 กับ 2 นะครับ ผลที่ออก 796 กับ 08 ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 8008 มาสายรูดกับสายเจาะนะครับ รอบนี้ ดาวโจนส์ VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 574 กับ 31 นะครับพี่ๆเนาะ31 ไม่มี 74 ไม่ได้ให้นะครับเนี่ยเสียดายตัวเจาะไม่มา ใครรูดที่ 7 เข้าไปที่ 74 ส่วนใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 31 นะครับ ก็ถือว่ามาทั้ง 2 ตัวเด่นนะครับรอบนี้ ดาวโจนส์ star ให้ 9 กับ 3 นะครับ ผลที่ออก 09378 นะครับ ในรอบนี้เน้น 98 เนาะเข้ามา 78 นะครับ ก็เข้ามาคู่กันนะครับ 9 กับ 3 นะครับ ท่านใดที่จับตัวเด่นคู่กันก็มาเต็มๆเลยนะ 93 ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ถือว่ามาปังๆสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนวันที่ 4 นะครับ ขอให้มาเด้งๆแบบคืนวันที่ 3 ก็แล้วกันนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาด ผมให้ไปที่เลข 1 นะครับ กับเลข 5 นะครับค่ำคืนนี้ สายรูดให้ไปที่เลข 1 10 นะครับผม 10 แล้วก็ 18 19 50 58 59 3 ตัวนะครับ 5 1 8 ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับพี่สายรูด ให้ไปที่เลข 9 91 94 97 34 35 37 3 ตัวนะครับ 39 397 นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนนะครับผมดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 8 80 83 89 23 27 29 3 ตัวผมให้ไปที่ 283 นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนของวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสมาชิกใหม่เนาะก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับถ้าเกิดกดติดตามเฉยๆเนาะก็เวลาผมลงคลิปใหม่คลิปก็จะไม่เด้งนะครับประมาณนี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ